ขอความเจริญ จะบังเกิดมีแก่คณะผู้เป็นเจ้าภาพ ผู้เข้าร่วมปฏิบัติมีข้าราชการ มีนักธุรกิจ มีนิสิตนักศึกษาบาสกบาสิกา ผู้ที่มา <coughs> เข้าอบรมปฏิบัติที่อยู่ที่วัด อยู่ที่บ้าน อยู่ต่างประเทศวันนี้เป็นวันที่5 ธันวาคมเป็นวันพ่อแห่งชาติ เป็นวันที่2ในการเข้าอบรม เฉพาะโยมที่เป็นเจ้าภาพหลายท่านที่มาปฏิบัติด้วยมาเป็นเจ้าภาพด้วย และก็หลายท่านที่ ทำบุญทางออนไลน์โดยเฉพาะเมื่อเช้านี้มีโยม น้ำพึ่งนางสาวน้ำพึ่งที่มาจากสปป.ลาวโยมเป็นนักธุรกิจ ถือโอกาสหลายครั้งที่โยม มาปฏิบัติแล้วก็พาคุณพ่อคุณแม่มาทำบุญ โยมว่ามีภารกิจต้องกลับวันนี้นะโยมมาร่วมเป็นเจ้าภาพ ถวายภัตตาหาร โดยพ่อโยมที่ ทำบุญ ด้วยการช่วยดูแลพุทธศาสนาที่ อยู่ที่บ้าน อยู่ต่างประเทศโอนทำบุญทางออนไลน์ด้วยทางธนาคารกรุงเทพกรุงไทย กสิกรไทยธนาคาร ไทยธนชาติธนาคารไทยธนชาติ นั่นขออนุโมทนาสาธุการ ส่วนท่านทั้งหลายที่อยู่ในคอร์สกรรมฐาน ทำตามเบสิก เพื่อเกิดบุญกุศล ทุกครั้งที่เราเดินทุกครั้งที่เรานั่งทุกครั้งที่เรายืน ทุกครั้ง <coughs> ที่เราตักอาหารเดินไปท่านต้องภาวนาพุทโธ อย่างน้อยท่านเดินไปต้องภาวนา ให้พุทโธเก้าวลีพุทโธคุณพ่อโชคดีพุทโธคุณแม่โชคดีพุทโธให้ผู้มีพระคุณข้าพเจ้าโชคดีพุทโธให้ข้าพเจ้าโชคดีพุทโธให้คนที่รู้จักข้าพเจ้าโชคดีพุทโธ ให้คนไทยทั้งปวงโชคดีพุทโธมนุษย์ทั้งหลายโลกอพุทโธให้มนุษย์ทั้งหลายโลกนี้โชคดีพุทโธเทวดาทั้งปวงโชคดีพุทโธสรรพสัตว์ทั้งหลาย โชคดีและพุทโธให้คณะเจ้าภาพผู้จัดผู้ทำ ผู้มาปฏิบัติธรรมทุกส่วนโชคดีแผ่เมตตาไป ถ้าท่านยังไม่เคยเดินแผ่เมตตาทั้งเก้าวลีถือว่ายังไม่ถึงไม่สมบูรณ์ตามวิชาครู หรือถ้าท่านขณะที่ไปเนี่ยยืนยังไม่ได้แผ่เมตตาทั้งเก้าวลีถือยังไม่ใช่วิชาครู นั้นเมื่อยืนทุกครั้งต้องแผ่เมตตาโดยเฉพาะท่านมาปฏิบัติธรรมยืนเนี่ยต้องพุทโธคุณพ่อโชคดีพุทโธคุณแม่โชคดีพุทโธ ให้ <coughs> ผู้มีพระคุณข้าพเจ้าโชคดีพุทโธข้าพเจ้าโชคดีพุทโธคนรู้จักพระเจ้าโชคดีพุทโธคนไทยทั้งปวงโชคดีพุทโธมนุษย์ทั้งหลายโลกนี้โชคดีพุทโธเทวดาทั้งปวงโชคดีพุทโธให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย โชคดีและพุทโธให้ผู้จัดผู้ทำผู้เป็นเจ้าภาพทุกส่วนโชคดี <laughs> ต้องทำอย่างนี้ให้เป็นมันเป็นเรียกเป็นเบสิกแล้วหลังจากนั้นเราก็ภาวนาไปแผ่เมตตาไป สำรวม พุทโธโชคดีต้องสำรวมมากถ้าท่านตักจับช้อนเสียงดังไม่รู้จักพุทโธโชคดีนะ ถ้าจับช้อนจับทัพพีเสียงดังเรียกไม่รู้จักพุทโธพุทโธโชคดีจะสำรวม พุทโธโชคดีจะปราณีต <coughs> พุทโธโชคดีจะรู้ความเหมาะสมนะความควรไม่ควรนะความละเอียด <coughs> จะพุทโธโชคดี นั่นให้ท่าน <coughs> พยายามกำหนดไปด้วยนะขณะที่เรากำหนดตักอาหารพุทโธให้เจ้าภาพผู้จัดผู้ทำโชคดีเนี่ย นะแล้วก็ผู้ที่เป็นเจ้าภาพอยู่ที่บ้านนะที่ทำบุญทางธนาคาร นะ ให้โชคดีท่านทำไปเรื่อยๆจนจิตมันสว่างนะขณะที่เราแผ่เมตตาไปเดินแผ่เมตตาไปนะ มันจะสว่างนะเรียกว่าการปฏิบัติธรรม คือการทำความดีการทำความดีด้วยการยืนด้วยการเดินด้วยการนั่งนะด้วยการตักอาหารนะด้วยการบางทีเราไม่เคยฝึกเป็นนิสัยนั้นการมาเรียนกรรมฐาน มาเรียนวิชา คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรียกทำให้จิตเราเปิด นะเปิด เหมือน คำว่าพุทโธโชคดี <coughs> ไม่ใช่ใครจะพูดได้นะ นั้นใครที่พูดพุทโธจะได้จะโชคดีได้นะต้องเป็นคนมีวาสนา เป็นคนมีบุญบารมีเพราะเป็นคำที่เป็นพลังงานคำที่เป็นมงคล พูดเพื่อเป็นคำไม่ตายนะเรียกคำไม่ตายนะแต่เพราะพุทโธโชคดีเป็นคำไม่ตายเป็นคำที่อมตะพอพูดท่านเชื่อไหมว่าพอท่านพูดภาวนาพุทโธโชคดีเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันเข้าไปสู่ใจ พอสู่ใจเนี่ย <coughs> พอพุทโธโชคดีเกิดที่ใจจะเป็นคนที่มีความกตัญญูเป็นคนที่มีความเมตตา <coughs> เป็นคนทำชั่วไม่ได้นะคือความชั่วทลายจะตายนะความไม่ดีก็เป็นของตายนะความดีไม่ก็ดีนะ นั้นพอท่านภาวนาพุทโธจะดีต่อไปท่านจะโกรธคนไม่เป็นท่านจะนินทาไม่เป็นทะเลาะคนไม่เป็นนะ จะเป็นคนทันสมัยนะ คนทันสมัยเนี่ย เป็นคนที่มีความกตัญญูมาก คนทันสมัยเป็นคนที่มีความอดทนมากคนทันสมัยเป็นคนที่มีเมตตามาก คนทันสมัยเป็นคนที่ทำให้พ่อแม่มีความสุข คนทันสมัยเป็นคนที่ทำให้ลูกหลานของเรามีความสุขเรียกพุทโธโชคดี นั่นคนทุกวันนี้ในยุคเราเกิดมาในยุคที่คนล้าสมัยมากนะ เรื่องแรกกึ่งพุทธกาลเนี่ย พอคนล้าสมัยมากก็มีธรรมชาติลงโทษ ธรรมชาติลงโทษจากคนทำเกิดมลภาวะเกิดโลกร้อน เกิด ภัยพิบัติต่างๆมาจากคนสร้างไว้ทั้งหมด นั้นเราต้องสร้างภูมิวัคซีนการสร้างวัคซีนนั้นเราต้องทำบุญภายในการทำบุญ ในหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยที่เรามาเป็นชาวพุทธการทำบุญที่เราพูดเป็นเครื่องหันปกครองเรือนหนึ่ง ทานละไมบุญเสร็จด้วยการบริจาคทาน ศีลละไมบุญเสร็จด้วยการรักษาศีลภาวนาไมบุญเสร็จด้วยการภาวนา ฉะนั้นการภาวนาการทำบุญด้วยการบริจาคทานโดยเฉพาะ อมิสทาน เหมือนวัตถุสิ่งของ จตุปัจจัยที่ท่านทั้งหลายทำเป็นภัตตาหารแปลงเป็นภัตตาหารเป็นอาหารถวายแก่พระสงฆ์และเลี้ยงผู้ปฏิบัติธรรม เป็นการ <coughs> ให้ เรียกว่า เป็นการทำบุญเป็นสังฆทาน นั้นการทำบุญด้วยการทำ ถวาย ทานเนี่ยทานมีมากมายทานบางทีจำกัดการจำกัดเวลาจำกัดบุคคลจำกัดสถานที่ เหมือนทานที่จำกัดเวลาเช่นได้ฤดูทานที่จำกัดเวลาเช่นกฐิน หรือ <coughs> ทานที่เป็นฤดูกาลใหม่เช่นมี พืชผลไม้ใหม่ที่เกิดขึ้นเอามาทำบุญจะมีอานิสงส์แตกต่างกัน <coughs> แต่การ <coughs> ทำทานทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสังฆทาน เป็น ทานทั่วไปทั้งหลายเนี่ย แต่มามีความเชื่อว่าได้บุญไม่ได้บุญแต่ไม่ค่อยเกิดปัญญานั้นชาวพุทธไทย เขาเคยทำวิจัยว่าชาวพุทธไทยเนี่ยใส่บาตรให้พระสงฆ์ฉันเนี่ย ที่มันเหลือเลี้ยงคนลังกาได้3 วัน เพราะทำด้วยวัตถุสิ่งของไม่ค่อยเกิดปัญญานั้นชาวพุทธจึง ขาดคำสอนที่บริสุทธิ์นั่นท่านต้องทำ ธรรมทานธรรมทานคือการ ให้ธรรมะเป็นทานเหมือนอาตมากำลังพูดในการให้ธรรมะธรรมะเป็นทาน ธรรมะท่านให้ได้ไหมการให้ธรรมะเป็นทานด้วยการง่ายสุดที่ยก โลกาภิวัตน์ยุคที่เราจะต้องมีภูมิคุ้มกันเราจะต้องมีวัคซีนภายใน นั่นให้ท่านฝึกด้วยการให้ธรรมทานด้วยการแผ่เมตตา นะ เหมือนวันนี้ ใครรู้สึกรักพ่อที่สุด ไม่เชื่อ ท่านลองให้บุญที่เป็นการนั่งแผ่เมตตาพ่อวันนี้ทั้งวันเลย นะขอนั่งแผ่เมตตาพ่อทั้งวันพุทโธพ่อโชคดีพุทโธพ่อโชคดีเนี่ย ให้มันเป็นพลังงาน เพราะในชีวิตของท่านเชื่อไหมว่า ไม่มีใครรักเราเกินพ่อของเรา และคนที่สองคือแม่ของเราคนสองคนจะรักเราสุดนั่นพวกท่านทั้งหลายที่มาปฏิบัติธรรมก็ดีที่มาอยู่ วัดก็ดีที่อยู่ที่บ้านก็ดีอยู่ต่างประเทศก็ดี มีความเชื่อท่านไม่เคยทำบุญแบบนี้ ท่านไม่เคยทำบุญ ด้วยการ <coughs> แผ่เมตตาให้พ่อ ทั้งวัน แผ่เมตตาให้พ่อ ทั้งคืนแผ่เมตตาให้แม่ทั้งวันทั้งคืนสักวันหนึ่ง นั่นวันนี้ถ้าใครรู้สึกว่ารักพ่อมากลองสิ <laughs> มันจะเกิดความสว่างมันเกิดบุญบารมีนั่นคือการให้ธรรมทานการให้ธรรมทานด้วยการแผ่เมตตาในยุค เมื่อก่อนไม่มีคำแผ่เมตตาค่อนข้างสลับซับซ้อน 2,000 กว่าปีมาเนี่ย เพิ่งมีคำแผ่เมตตาใหม่เป็นคำที่ทันสมัยเป็นคำที่ AI <laughs> คำ AI เรียกใช้ทุกประเภทได้หมดเดินก็ได้นั่งก็ได้นอนก็ได้อาบน้ำก็ได้ เหมือนท่านที่เป็นโลกวันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาติลองอาบน้ำแผ่เมตตาอาบน้ำพุทโธคุณพ่อโชคดีพุทโธคุณแม่โชคดีแผ่เมตตาไป เดี๋ยวเห็นทุกอย่างที่เราอาบน้ำเป็นมาจากพ่อของเราอาบน้ำให้เรา ความสะอาดเกิดความปราณีต หรือทานข้าวเนี่ย เราทานมาจากพ่อแม่เราป้อนข้าวเราพุทโธคุณพ่อโชคดีภาวนาไปด้วยเป็นการให้บุญที่เป็นพลังงานนั่นการแผ่เมตตาเนี่ยเรียกการให้ธรรมทานได้ทั้งคนเป็นคนตาย นั้นวันนี้อยาก ให้ท่านทั้งหลายเป็นชาวพุทธร่วมสมัย ด้วยการให้ธรรมทาน โดยเฉพาะท่านที่ <coughs> มีพ่อทุกคน <laughs> ไม่มีใครไม่มีพ่อ <laughs> นั้นท่านที่ลำบาก ที่มีความทุกข์ยากไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานมีความเชื่อท่านทำผิดต่อพ่อนะ นั้นให้ท่านทำบุญต่อพ่อด้วยการแผ่เมตตาให้นะโดยการให้บุญเป็นพลังงานให้บุญพ่อทั้งที่ท่านมีชีวิตอยู่หรือท่านไม่ได้อยู่แล้ว นะลองท่านทำอาตมาเคยเมียเนี่ยพระ วันนี้เมื่อคืนเนี่ยนั่งสวดมนต์อาตมาท่านหนึ่ง ท่านเป็นพันมาทหารเป็นพันตรีนะ จริงแล้วมาอยู่ Watklongtalong จ้างใจมาอยู่แค่วันนะ ที่อาเขาเป็นคุณศรี ก็เป็นทหารเหมือนกันแต่เออรี่ลาออกมาช่วยงานครัวมาช่วยดูแลงานวัด ก็เลยพระหนึ่งก็เลย พอมาบวช ที่บ้านบัวใหญ่เนี่ยมาอยู่กับอาตมาก็เลยเพราะว่าก่อนที่จะสึกก็ให้มาอยู่มากราบพระยกก่อน มาสวดมนต์แผ่เมตตาหน่อยกับหลวงพ่อ Watklongtalong ท่านเชื่อไหมว่า พอมา5 วันอาตมาบอกว่า จะไปทำเราเป็น นายพันแล้วเนี่ยต้องเป็นหน่วยพิเศษหน่วยซีน เป็นหน่วยรบพิเศษ นั้นพอเราเป็นนายพันแล้วเนี่ย ก่อนที่จะสึกเราต้องทำบุญให้หน่อยสิทำบุญคนที่เพราะเราอยู่ในโลกเสี่ยงภัย เราต้องสวดมนต์ให้แม่ให้พ่อนี่7 วัน 7 คืน <laughs> 7 วัน 7 คืน แล้วก็ให้พ่อเนี่ยให้แม่ให้พ่อ7 วัน 7 คืนให้แม่7 วัน 7 คืนแล้วก็ให้ตัวเอง7 วัน 7 คืนแล้วค่อยสึก นะ ท่านเชื่อไหมยังไม่ได้7 วัน 7 คืนเลยเนี่ย ก็เลยยกเลิกไม่สึกแล้วเนี่ย เริ่มต้นอยู่ด้วย5 ปี5 พรรษาก่อนเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้ทำโปรแกรมครูเลย <laughs> ฉะนั้นพอมาบวชมาศึกษาอาตมาได้ยินท่านสอนโยม เพราะพาโยมสวดมนต์ทั้งวันแผ่เมตตาทั้งวันบางทีก็มารับหน้าที่พาโยมแผ่เมตตาทั้งคืน เห็นท่านพูดธรรมะโยมฟังเนี่ย ดีกว่าพระบวชมาเป็น20 พรรษา <laughs> สภาวะต่างกันเพราะพระที่พูดไม่ได้มีคือเพราะได้จากการแผ่เมตตาจิตมันมีความเย็นเย็นมันจะเกิดปัญญาเพราะการภาวนาจะทำให้เกิดปัญญาเนี่ย นั้นนะเมื่อคืนพาสวดมนต์ด้วยอาตมานะพออายุมากเนี่ยบางทีอยากหลับก็หลับไปเลยหลับ <laughs> แผ่เมตตาก็หลับ <laughs> แต่อยู่ทั้งคืนเพราะเวลาท่านทั้งหลายมาปฏิบัติธรรมอาตมาจะดีใจดีใจจนไม่ต้องนอน มันมีความสุข <laughs> พอโยมปฏิบัติธรรมด้วยอาตมาจะไม่นอน <laughs> เป็นความดีใจพระ Watklongtalong เนี่ย เจ้า Watklongtalong จะเป็นพระที่ค่อนข้างบ้าเห็นโยมมาวัดไม่นอนนั่งแผ่เมตตานั่งสวดมนต์ให้โยมทั้งคืน <laughs> พระแบบอาตมาหายากนะนอกนั้นพระมีแต่พาโยมนอน <laughs> แต่ Watklongtalong ให้โยมปฏิบัติไม่นอนเนสัญชิกเป็นบุญกุศล แต่แปรยธรรมธรรมตัวเนี้ย ส่วนใหญ่จะหายไปจากประเทศหายใจไปจากโลกนะเพราะว่าเป็นคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นการขัดเกลาพิเศษนะ เชื่อไหมเวลาไม่ได้นอนเนี่ยมันมีความมันสุขภาพดี นะ สุขภาพมันปลอดโปร่งเลยนะ นั้นพวกพระที่นอนมากไม่นานจะตายหมด <laughs> อายุจะสั้นนั้นเราไม่นอนจะอายุจะยืนนะนั้น จึงเล่าให้ท่านหลายฟังว่าวันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาตินั้นโยมทุกท่านที่มาปฏิบัติด้วยจรรยาด้วยมารยาทด้วยการทำตามสอบ ทำความประณีตทั้งการยืนการเดินการนั่ง ด้วยการมีอาภรณ์เป็นเครื่องประดับด้วยการภาวนา การภาวนาเนี่ยพุทธคอร์สของพุทโธโชคดีเนี่ยจริงแล้วคอร์สของพุทโธโชคดีเนี่ย ถ้าท่านมีความเชื่อท่านยังไม่ประณีตถ้าท่านคอยประณีตพิจารณาตั้งแต่การกราบ พุทโธให้พ่อโชคดีพุทโธคุณแม่โชคดีพุทโธให้ผู้มีพระคุณข้าพเจ้าโชคดีมันเป็นการไหว้สิ่งบริสุทธิ์เพื่อยกบุญให้ผู้มีคุณแก่เราที่สุด คือพ่อแม่ และก็ผู้มีพระคุณปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ คนที่หวังดีต่อเราที่เราเกิดมาได้มีความสว่างจนรักษาอายุได้มาทุกวันนี้มาจากบุคคลสามคนนี้เราไหว้ พระรัตนตรัยว่างของบริสุทธิ์แล้วเราก็ กราบอีกพุทโธให้ข้าพเจ้าโชคดีเนี่ย พอเราไหว้สิ่งบริสุทธิ์ถ้าท่านทำทุกวันให้ลูกหลานท่านที่เป็น คนเกิดรุ่นใหม่เพราะชาวพุทธรุ่นใหม่เนี่ยค่อนข้างหยาบ พาลูกหลานท่านกราบที่บ้านทุกวันทุกวันกราบพระแบบชาวพุทธแบบ Watklongtalong เนี่ย พุทโธข้าพเจ้าโชคดีเนี่ย ถ้าเด็กเนี่ยเหมือนแก้วตาเนี่ยปีนี้ถามมาเรียนเท่าไหร่แล้วเรียนป.3 ถ้าเด็กแบบเนี้ยให้ภาวนากราบตามทุกวันทุกวัน พอ โตกว่านี้หน่อย มันจะเรียนทุกอย่างมันจะมาและที่สำคัญสุดคือ เห็นอานิสงส์ทันทีเลยว่า มันจะเป็นคนที่ทำให้พ่อแม่เดือดร้อนไม่เป็น ทำให้ตัวเอง เกิดปัญหาไม่ได้เพราะพุทโธโชคดีพุทโธข้าพเจ้าโชคดีข้าพเจ้าโชคดีต้องตั้งใจเรียน ข้าพเจ้าโชคดีต้องเชื่อฟังพ่อแม่ข้าพเจ้าโชคดีจะต้องเชื่อฟังครูบาอาจารย์มันจะเกิดสภาวะเลย นะ พอข้าพเจ้าโชคดีจะด่าคนไม่เป็นโกรธคนไม่เป็นถ้าใครยังนินทาเป็นด่าเป็น <laughs> โกรธคนเป็นแสดงว่ายังไม่รู้จักพุทโธโชคดี <laughs> ยังไม่รู้จักข้าพเจ้าโชคดี <laughs> นั่นพระท่านทั้งหลายต้องภาวนาไปเรื่อยๆมันจะเข้าเพราะพุทโธจะมันเป็นพลังงานที่มันจะกระจัดอกุศลธรรมที่มันอยู่ในใจคือความโกรธความโลภความหลงมันจะอันตรธานหายไปเนี่ย แล้วก็พุทโธให้คนทั้งหลายที่รู้จักข้าพเจ้าโชคดีเมื่อคืนแม่โยม จากปทุมสองสามีภรรยาเนี่ย โยมปกติโยมก็ทำบุญอยู่แล้วทุกวันพระเนี่ย จะทำบุญทางออนไลน์ โอน บางทีวันพระต้องถ้าขายของดีทำ2 ครั้งเลย <laughs> เมื่อคืนไปสวดมนต์โยมจะมาตอนไหนท่าน มาตอนพ่อยอมมีพระต้องดูแลแม่อายุ90กว่าค่อนข้างพึ่งตัวเองไม่ได้ช่วยตัวเองต้องดูแล นั่นโยมจะมาถึงตอนตีหนึ่ง ประมาณตีหนึ่งครึ่งโยมจะมาถึง แล้วพอตีสามกว่ามาสวดมนต์เสร็จโยมก็ต้องเดินทางกลับไป เพื่อเตรียมของขาย นะโยมศรัทธาว่าถ้าขายของไม่ค่อยดีเนี่ย นะบอกให้พุทโธให้หลวงพ่อพระหยกไปช่วยขายด้วยพุทโธให้ลูกค้าโชคดี พอคิดอะไรไม่หมดแล้วเนี่ยพอตั้งใจภาวนาภาวนาไปเนี่ยเดี๋ยวมีคนบ้าบาบอบอมาเหมาหมดเลย <laughs> แกจึงศรัทธาพุทโธโชคดีนั่นยอมคิดดูว่ากว่าจะเดินทางมาถึงตีหนึ่งนะ ตีสองตีสามโยมต้องกลับคืนนะ นั่น ต้องศรัทธาและเชื่อด้วยความศรัทธาในความเชื่อเนี่ยมันจะเกิดพลังงาน นั้นพุทโธ ให้ข้าพเจ้าโชคดีเนี่ยบางทีแกก็ ภาวนาไปด้วยแล้วแกคิดว่าพุทโธข้าพเจ้าจะดีเอ๊ะหลวงพ่อก็ต้องคนที่รู้จักข้าพเจ้าเนี่ยเพราะท่านต้องแผ่ว่าพุทโธให้ข้าพเจ้าโชคดีคนที่รู้จักข้าพเจ้าโชคดีเอ๊ะเราเป็นคนหนึ่ง ที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อขอรู้จักหลวงพ่อขอขายให้ ข้าพเจ้าโชคดีข้าพเจ้าต้องขายของดีสิขายดีเลย <laughs> นั้นบาง คนจึงเชื่อแต่ต้องทำด้วยศรัทธา เพราะอาตมาได้ทำธุรกิจตัวนี้นะแผ่เมตตาคนที่รู้จักข้าพเจ้าโชคดีเนี่ย ทั่วโลกอ่ะคนที่รู้จักข้าพเจ้าจะโชคดีหมด <laughs> นั้นคำแผ่เมตตาไม่มีสูตรในประเทศหรือในโลกที่มีชาวพุทธ สอน เพราะอาตมาได้คัดสรรในนักแปลวลี จน10ถึง9วลีเนี่ยท่านสังเกตดูไม่มีอะไรที่ขาดเกินเลยมีเต็มสมุดเลยทุกทั้งจักรวาลเลยเป็นการแผ่เมตตาไม่มีประมาณ แต่ต้องทำให้เกิดสมาธิ แล้วก็ต้องทำให้เกิดความสุข นะ พอแผ่เมตตาไปมันจะเกิดความสุขเกิดปิติมันจะเป็นอานิสงส์ นะ นั้น พุทโธให้คนรู้จักข้าพเจ้าจะดีพุทโธให้คนไทยทั้งปวงโชคดีคนไทยทั้งปวงคือคนไทยทุกคนที่อยู่ในโลกนี้โชคดีนะ และที่สำคัญคือแผ่เมตตาตรงนี้ต้องการให้เราเป็นชาวพุทธเป็นคำสอนพระองค์คนที่เป็นชาวพุทธจะต้องมีสันติ ไม่มีการรบไม่มีการทำลายกันมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข นั่นก็คือ พุทโธให้มนุษย์ทั้งหลายโลกนี้โชคดีท่านเชื่อไหมว่าถ้าคนทั้งหลายเนี่ย แผ่เมตตาให้กันทั้งโลกเนี่ยไม่มีการรบกันหรอกไม่มีการ เอาเปรียบกันไม่ว่าจะเป็นสแกมเมอร์ไม่ว่าจะเป็น นะเนี่ยเมื่อกี้ไม่ใช่จะขายโยมน้ำผึ้งนะ ลูกชายเนี่ย เคยเปิดบัญชีให้เปิดบัญชีแบบให้คนอื่นเมื่อ9 ปีที่แล้วตอนนี้ใครที่เปิดบัญชีให้คนอื่นผิดกฎหมาย เขาตรวจสอบตามจับหมดเลยนะเพราะว่าไม่เจตนาคือนึกว่าเปิดบัญชีให้ เมื่อ9 ปีที่แล้วเนี่ยยังตามมาหมดเลยฉะนั้นตอนนี้มีสแกมเมอร์มี พวก สแกมเมอร์ใหญ่สุดก็คือน่าจะเป็นประเทศไทยแต่ใหญ่สุดคือประเทศไทยเราโจมตีไปเขมร แหล่งที่ประเทศไทยอยู่ตรงกลางเขมรอยู่ข้างพม่าอยู่ข้าง ซปยานั่นคือ เราอยู่ตรงกลางนั้นส่วนผ่าน นั้นพวก <coughs> ทุนเทาทั้งหลายมันผ่านประเทศไทย หลายคนที่มีส่วนร่วม นั่นประเทศเราก็ไม่ปลอดภัยนั่นลูกหลานของเราที่ ใจเบาบางทีเปิด บัญชีแทนให้คนอื่นเปิดไปในสุดเลยผิดกฎหมายเนี่ย นั้น ท่านต้องมีภูมิคุ้มกันท่านต้องนั่นให้ท่านภาวนาเนี่ยคือถ้าเราแผ่เมตตาพุทธมนุษย์ทั้งหลายโลกนี้คนโลกนี้จะไม่มีการเอาเปรียบกันไม่มีการฆ่ากันไม่มีการรบกัน นั่นเพราะเป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์พยากรณ์ไว้ว่าหลังกึ่งพุทธกาลเนี่ย จะมี คนที่เกิดจากสัตว์นรก เกิดจากเปรต เกิดจากสัตว์เดรัจฉาน เกิดจากสุรกายมาเกิดเป็นมนุษย์กลับชาติมาเป็นมนุษย์คืนเนี่ยจึงพวกนี้ไม่ติดนิสัยเดิม นิสัยเดิมคือเคยเป็นสัตว์นรกคือมันโหดร้ายทารุณมันฆ่ามันทำลายล้าง นะถ้าไม่ชอบใช้ปืนใช้ระเบิดใช้วิธีการทำให้ตายก็พวกนี้ เกิดจากสัตว์นรกเนี่ยหลังเพราะเราแก้ไม่ได้พระพุทธเจ้าพยากรณ์ไว้ สองเกิดจากเปรต เปรตคือมีความโลภ นะรุ่นเนี้ยจึงพวก มีความโลภมาเกิดขึ้นมาโกงบ้านโกงเมืองมาสแกมเมอร์มา ทุนเทาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย พวกนี้เปรต เกิดจากเปรตมาพบมาเกิดเป็นภพภูมิ นะ แล้วก็เกิดจากสัตว์เดรัจฉานไม่รู้จักพ่อแม่ไม่รู้จักบาปไม่รู้จักบุญไม่รู้จักครูบาอาจารย์เรื่องยุคนี้เป็นยุคที่ และเกิดจากสุรกายกลัว กลัวบางที เหมือนตอนนี้มีข่าวว่าน้ำจะขึ้นบางทีต้องพยายามขายบ้านขายช่องเพื่อหนีมาอยู่ปากช่อง <laughs> มีคนส่งข่าวมา <laughs> แล้วโยมมาชัย <laughs> ยังไม่ถึง นั่นเราต้องถ้าเราแก้ได้ไม่แก้ได้แต่ต้องเป็นนักการเมืองทำเพื่อลูกหลาน ถ้าเป็นนักการเมืองทำเพื่อลูกหลานก็จะแก้ปัญหาได้ นะจริงแล้วไม่น่ามีน่ากลัวแต่ถ้าเราต้องมีภูมิสร้างบุญสร้างบุญด้วยการภาวนาแผ่เมตตาอ๋อวันนี้ลืมดูเวลานั้นท่านทั้งหลายอาตมาขออนุโมทนาสาธุการ ที่ท่านได้มาร่วมเข้าอบรมปฏิบัติและท่านมาเป็นเจ้าภาพ ถวายภัตตาหารแก่พระสงฆ์และเลี้ยงผู้เข้าอบรมปฏิบัติโดยเฉพาะเจ้าภาพที่อยู่ที่วัดและเจ้าภาพที่อยู่ที่บ้านด้วยการทำบุญทางออนไลน์ ทุกส่วนที่ท่านทำทั้งหมดนี้ ไม่ว่าจะเป็นมาปฏิบัติธรรม ว่าจะเป็นผู้มาจัดมาทำทั้งหมดนี้เป็นการ ทำตามคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การทำตามคำสอนพระเจ้าทุกครั้งให้ท่านทำความรู้สึกว่าเป็นบุญเป็นกุศล บุญเป็นพลังงานที่จะส่งให้เรามีความสุขความเจริญ บุญแปลเบาเบาเบาใจอยู่ที่ไหนทำให้คนอยู่ใกล้เรามีความสุขและคนมีบุญนั้นท่านทั้งหลาย ได้มา ปฏิบัติธรรมได้มาเป็นเจ้าภาพที่อยู่ที่วัดอยู่ที่บ้านอาตมาในนามพระสงฆ์ทั้งหมดขออนุโมทนาสาธุการ และขออธิษฐานจิตขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพสังฆานุภาพ และเทวดารักษาวัดเทวดาพระศักดิ์สิทธิ์ของ Watklongtalong คือพระพุทธมงคลพระพุทธสมปรารถนาพุทธฐาน เทวดารักษาวัดคือหลวงพ่อสวรรค์พระเปิดรู้ยานมาผู้มีศรัทธาทั้งหลาย มาเป็นเจ้าภาพมาปฏิบัติธรรมและมาจัดมาทำผู้ที่มาทำบุญทางออนไลน์เข้าทางธนาคารกสิกรไทยกรุงเทพกรุงไทย ทหารไทยธนชาติ อำนาจบุญอันใดที่โยมทั้งหลายสาธุชนทั้งหลายได้ทำธรรมนามประสงค์ขออนุโมทนาและขอ อาราธนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์พระองค์เป็นผู้มีปัญญามากพระองค์เป็นผู้มีความบริสุทธิ์มากพระองค์เป็นผู้มีพระเมตตามากและพระองค์เป็นผู้มีฤทธิ์มาก ได้ประทานพรที่เป็นทิพย์ให้คณะเจ้าภาพผู้ปฏิบัติธรรมทุกส่วนปรารถนาสิ่งใดขอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์นำพาไป ให้ได้ดังใจท่านปรารถนาอธิษฐานทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทา มิ
ตั้งใจรับพรเป็นภาษาบาลี ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวัยโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัจฉิตังตุมหัง ขิปปเมวสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย
เว
วิวั
วั
ชชันตุสัมภ
นชันตุสัมภ โร
โร โค
โค วินาน
วินา สตุมาเต
เตมภ
ภ วัต
วันวันต
วัน ต
รายโย
ราย สุข
สุขีนติ
ี ติ
งคาย
อายุโกภ
ภาวะ
วะอภิว
อภิวั
ั
นทนาเสียเลนส
ฒนาสิ ลิส เน
เนนจังวนธรรม
น ปัจจาย
ทิโน
โน จัต
จันตาร
ตารโอ
ธร
ธรร
รม
มา
วัน
ทันติอา
ติอายุวันโน
ยุวันโน สุขั
สุขัง
ง
ภาลังบทนี้เป็นบทให้พรผู้ที่ล่วงลับดับขันไปเช่น
ภาลัง
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปิยมหาราช สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง หรือหลวงพ่อสว่างเป็นต้นให้ท่านนึกถึงผู้ที่ล่วงลับให้บุญนี้เป็นพลังงานส่งให้ท่านทั้งหลายนั้นไปสู่สุคติไปสู่สวรรคาลัย อายัญจะโขทางขินาทินนาสังฆามิสุปฏินติตาทิกรันตังหิตายา
สถานะโส
อุปกามปฏิโสยาติธรรมโมจายังนิทัสสิโตเปตานะปุชาจักตาอุลาราพลัญจะภิกขุนมนุ
ปทินัง
ตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติบทนี้อวยพรให้คณะเจ้าภาพผู้ปฏิบัติธรรมทุกส่วนและคนไทยทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายโลกนี้เทวดาทั้งปวงมีแต่ความร่มเย็นมีแต่ความสุขความเจริญ สิริติติมาติเตโชชัยสินทิมเหนทิมหาคุณาปริมิตปุญญาติการัสสะพันตรายนิวาร
ณสมันทัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวันติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะอสิตยานุพยัญ
ชนะนุภาเวนะ
อัตถุงตรสตมังคลานุภาเวนะชาพันนรังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสปารมิตา
นุภาเวนะ
ทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมันตปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุท